อืมนี่คือโรงแรมที่มีกระบริการที่ดีที่สุดในสิบสามโลกและดีที่สุด เราจะมาพักที่นี่กันนะฮะเตรียมลงจอดได้ เมื่อไหร่จะลงจอดวะไอ้เหี้ย ระบบแม่งไม่ดีที่หายเลยจอดด้วยจอดไอ้เหี้ยจอด จอดพนักงานน่ะเอ้ยมึงมาทำอ่ะเฮ้ยแม่งตายเอาเหี้ยกล้องหล่น <laughs> โอ้กว่าจะลงจอดได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเจ็ดแปดเก้าวินาทีเฮ้ยทำไมมันขยับได้เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยพนักงานดูแลเร็วโอเคเฮลิคอปเตอร์ไปจอดเอ้ยอย่าหนีกูเอ้ย โอ้ยจะพักไม่ใช่หรอเฮลิคอปเตอร์ระบบรวนแล้วมันไปแล้ว
อืมสวัสดีครับคุณคือเอ่อผู้ที่จะมาพักที่โรงแรมของเราใช่ไหมครับโรงแรมของเราเนี่ยนะเป็นโรงแรมห้าสิบดาวเลยนะ
ครับ ครับผม อือหือไหนดาวอะ
อืมโรงแรมเนี่ยเออดาวอยู่บนฟ้านั่นอ่ะ แต่
ไหนวะมีแต่เรามีแต่หลอดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนก็โผล่มาเองอ่ะเอ้ยคุณนี่ไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์หรือไงอะ
แล้วนั่นอะไรนะบินบินอยู่นะ
นะ เออเออ
เห็นบินอยู่ตั้งนานและนกประจำโรงแรมอ่ะ
เออมันจริงๆมันเป็นหุ่นยนต์นะมันจะมาตรวจสอบโรงแรมของเรานะ
อ๋อเอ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 อแหละซิ
ป้าเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คอินนะ
security น้อยชิบหายเลยเอาเอาพาพาไป
ตามมาเดี๋ยวเฮ้ยเร็ว
โอ้เวน ไหนเด็กชินได้ที่เช็คอินคุณ
ๆตามมาเดี๋ยวเฮ้ยอืม
ก็ตามอยู่เนี่ยเออ
อืมหน้าผมหน้าผมเป็นไงบ้างอะ นี่ปืนผมสวยนะเห็นไหม
น่าเกลียดไม่เบาเลย
ก็คุณน่ะ ฮะมาจากไหนถามก่อน อืมมา
มาจากโลกครับ
โลกไหนอะโลกที่หนึ่งหรือที่สองหรือที่สามหรือที่สี่ ที่ห้าเหรอที่หกเหรอที่เจ็ดเหรอ ที่เท่าไหร่ฮะ
เออแล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน
งั้นผมขอคิดว่าคุณมาจากโลกที่สองร้อยยี่สิบแปดแล้วกันนะหน้าตามมาเถอะ
อ่ะอ่ะอ่ะครับครับมามามา
เออเฮ้ย
อ่า
คุณหายไปไหนอ่ะเฮ้ย
ซุปเปอร์แมนเอ้ยเลย
อะ ฮะ
เลยเออถึงแล้ว
เฮ้ยมาผมนี่เร็ว
อ่ะฮะ
โอเค โอเคไหมครับโรงแรมของเรานี่ดังจริงๆนะคนเช็คอินเยอะมากเลยนะแต่ว่าผมเนื่องจากคุณเป็น วี ไอ พี นะโอเคผมจะพาคุณเข้าที่มันเร็วกว่านี้ครับ ไป ไปเข้าไป ไปเร็ววู
ไปไป้ดิไปเร็วไปเร็ว
ไปเช็คอินกันโอเคเชิญเช็คอินได้เลยครับ อ่ะอ่ะ
อ๋อครับอ้าว
อ้าว เออ ผมว่าลุงคนนี้เขาเมาครับ
เอาเอาทำไงอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเช็คอินให้เขาที่หลังแล้วกันนะดูดีเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาเมามากครับนะดูดูเหล้าครับ
เออ
เหล้าเต็มไปหมดเลยครับ
เออมีน้ำยาล้างห้องน้ำด้วยไอ้เหี้ย
อือหือ
เดี๋ยวเข้ามาได้ไงวะตายไปยังเนี่ย
สงสัยเขาคง เออไม่รู้เดี๋ยว อืมเดี๋ยวผมค่อยมาเช็คอินให้เขาแล้วกันนะตามผมมาเลยแล้วกันเฮ้ยตามมาดิเฮ้ย
อ่ะครับครับ ครับครับครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ห้องพักนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นเลยนะ ทุกคนควรทราบเกี่ยวกับโรงแรมนี้ครับ คุณมายืนตรงนี้มาดูครับ
อะไรฮะ
ลิฟต์นั้นครับ เป็นเขตต้องห้าม
ทำไมอะ
ห้ามลงไปเด็ดขาด เพราะว่าข้างล่างลิฟต์นั้นอาจมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ เอ้ยตก อ่าโอเคไปไปที่ห้องของคุณกันเลยครับ
ครับอันนี้ห้องเบอร์อะไรฮะ
ไหนครับ เออ นี่ไม่ใช่ห้องคุณนะ ห้องใครไม่รู้ ห้องหมา ห้องเป็ด ห้องหมา ห้องควายอะไร อย่าไปสนเลย นี่คือห้องของคุณครับ ห้องของคุณเป็นห้อง วี ไอ พี เลยนะฮะ เป็นห้องแบบสำนักงานคอมพิวเตอร์นะฮะ นี่เป็นห้องของคุณที่หรูที่สุดและ security ปลอดภัยที่สุดที่โรงแรมของเราเคยมีมาเลยนะครับ
อ๋อแล้วนี่รูปอะไรเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวผมโยนออกไปทิ้งนอกหน้าต่างได้ไหมอะ
แล้วแต่คุณครับ มันเป็นห้องของคุณแล้วอะ
ไอ้เหี้ยไม่แตกว่ะ
เดี๋ยวผมไม่บอกเลยอะ
โอ้ โอ้
นะ
เกะกะรูปควยเลยวะเนี่ยเอ้ยออกไป
ตอนนี้ห้องของคุณ Security เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ช่างแม่ง
เฮ้ย จะตามมาไหมอ่ะ อืม นี่ครับ นี่เป็นห้องสำนักงานเลยนะฮะ จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทางด้านบนตรงนั้นนะ ตรงนั้นครับ
ไหน เดี๋ยว
อืม นี่เป็นห้องของคุณ คุณจะเชิญลูกมงลูกเมียเมียนงเมียน้อยมีหลวงอะไรก็มาก็ได้นะ ที่นี่ฮะ เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วนะฮะ
อ่าฮะ โอ้ดีจังเลยมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวด้วยแต่มันพังก็แล้วอ่ะ
ก็คุณทำพังเองอะ
เรียกพนักงานทำความสะอาดมาเร็ว
พนักงานทำความสะอาดเหรอ ได้เดี๋ยวผมจะไปเรียกมาให้นะฮะ คุณอยู่ในห้องตามสบายก่อนนะคะ
ครับ
ครับ ก็คือ
อืมโอ๊ยทำไงดีวะ
พนักงานทำความสะอาดมาแล้วจ้า
โอ้ครับอันนี้สัมภาระผมนะช่วยไปจัดให้ด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนกระจกบานใหม่เลยนะ
โอ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการทุกอย่างให้นะครับ สักครู่นะ โอเค เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทำไมมันดูสะอาดกว่าเยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ก็ก็
คุณทำได้ยังไงอ่ะ
ผมทำได้เพราะว่าผมผม up skill ทำความสะอาดมาดีฮะ
อ๋องั้นผมขอ
แต่ว่า
เป็นพนักงาน
ข้อเสียของผมคือผมติดเหล้านะ อย่างเมื่อกี้นะ ที่คุณมาเช็คอินใช่ไหมผมเมาเหล้ารับแอเลยนะ
อ๋อผมขอจ้างคุณเป็นพนักงานทำความสะอาดประจำห้องของผม
ได้เลยครับ อยากให้ทำความสะอาดอะไรเมื่อไหร่เรียกมาได้นะฮะ
อ่าครับครับ อ่าเอาอะไรไหมอ่ะ อ้าว
โอเค ในเมื่อคุณก็นั้นเออผมทำความสะอาดให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็โชคดีนะครับ ขอให้มีความสุขกับโรงแรมของเรานะฮะ บ๊ายบาย
เฮ้ย โอ้ เสร็จสักทีทั้งจัดห้องทั้งที่พนักงานมาทำความสะอาด โอ้เหนื่อยเฮียเลยแล้วหน้าต่างแม่งก็พังอีกพนักงานมาซ่อมให้ก็ขอบคุณมากนะ เหนื่อยมากๆเลยทำอะไรดีเนี่ย ทำอะไรดีวะ สงสัยต้องนั่งพักหน่อยแล้ว อืม นั่งนั่งทำเฮียอะไรไม่ได้เลยโอ้ยอะไรวะเปิดทีวีดูก็ไม่ได้เอาทีวีก็พังอีกเออโอ้ย เอ แดกแตงโม แตงโมเออ ทำความสะอาด ทุบกระจก เรียกอาวุธโอ้มีอาวุธด้วยเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ใครมามึงก็ตายหมดแน่ๆมึงต้องโดนอาวุธของเรา ตายหาหมดเลย อืมทำอะไรดีวะ ทำอะไรดีทำอะไรดีนอนดีกว่าเข้าห้องนอนแป๊บ เข้าห้องนอนดีกว่า โอ้โหเหนื่อย เหนื่อยมาเลย เวลาแดกข้าวแล้วนะตอนเช้าประมาณกี่โมงวะ โอ้ไอ้เหี้ยนาฬิกาแบตหมดไปแล้วแดกข้าวดีกว่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งซักผ้าก่อน จัดโต๊ะเล่นคอม อาบน้ำ ลงถังไม่ได้ไอ้เหี้ยช่างแม่งไม่อาบ เอ ดึกดื่มน้ำก่อนไปกินข้าวก่อน ทำความสะอาดที่เรียบร้อย ไป จัดของปิดไฟปิดประตู ทุบกระจก ทุบคอมเปิดประตู เออโอ้แหลก ทำไมเป็นงี้โอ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 ้ย โอเคมาแล้วนะ Beware of dog ห้องนี้ security สูงสุด มีหมาด้วยเห็นมีสักตัวเลย เดินแล้ว เอ้ย เหมือนเขาบอกว่าลิฟต์นี้มีผีเราไม่ยุ่ง นี่เขาเรียกเปิดประตูแบบชาวล็อก เอ ไปแล้ว โอ้ย ลงบันไดแดกข้าวข้าวอยากกินข้าวข้าว ข้าวอยากกินข้าวอยากกินข้าว
From the voice of my groaning, my bones
อ้าว
cleave to my flesh.
ครับ
คุณก็อ่าโอ้โอ้โอ้อ่ะอ่ะแตงโมผมแตงโมผม
เอาแต่
อ้าวคุณ คุณที่เป็นแขก วี ไอ พี ใช่ไหมครับผมก็ผมนอกจากผมเป็นเออพนักงานทำความสะอาดแล้วผมก็เป็น
ครับ
butcher ด้วยนะฮะ เนี่ยครับผมก็เป็น butcher นะเนี่ยครับนี่ก็คืออาหารอาหารเมนูเด่นวันนี้นะ
อ่าเนื้อเนื้ออะไรครับเนื้อชนชนเผ่าซิมบ้าเหรอ
เนื้อ เนื้อเนื้อเบะเบะสีฟ้าสังเกตเขาเขาเป็นอาเบะนะเขาถึงใส่ชุดสีฟ้า
โอ้มีสเต็กไหมฮะ
มีครับแต่ก่อนอื่นเลยนะเอาคุณเผื่อคุณผู้ผู้ เออแขกของทุกท่านนะ อาจจะไม่ต้องตกใจนะว่าโรงแรมของเราฆ่าคนนะ คือโรงแรมของเราเนี่ยมีกฎว่าใครทำผิดคุณจะถูกขังในคุกใต้ดิน อันนี้คือความผิดเล็กๆ ความผิดที่ไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าใหญ่มากเนี่ย เช่นก่อความวุ่นวายสร้างความเสียหาย ทำลายทรัพย์สินนะฮะ หรือว่าฆ่าคนตายอย่างเงี้ย คุณจะถูกติดคุกหนึ่งเดือนและถูกจับมาชำแหละในที่สุดนะฮะ
โอ้ยโหดโหดเนื้อคนนี้อร่อยไหม
ก็ใช้ได้อยู่ว่าไม่ต่างกับเนื้อไก่อะ
อ๋องั้นเอาสเต็กเนื้อคนหนึ่งจานนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำให้นะฮะ
เอาเลือก เลือก
นี่ครับได้แล้วสเต็กเนื้อคนเอาเอาไปไหนไปไหนมานี่มานี่ดิ เออ อ่ะเอา
ผมขอเอาไป
เอาไป เอาไป
โอ้สเต็กเนื้อคนเอา ช่างแม่งแดกของพื้นนี่แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอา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 
ไหนไหนคุณก็เป็น
เอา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 
วี ไอพี นะฮะเอาไอ้นี่ไปเลยนะ ไอเนี้ยไอเนี้ย มารับ อ้าว
เฮียนี่ด้วยอ่ะ
<laughs> มารับดิ จะวันนี้ เออเอาไป
โอ้ได้กินเนื้อคนแล้วไม่เคยได้กินมาก่อนแล้วต้องกิน
โอเคครับนี่ก็คือสระว่ายน้ำของที่โรงแรมเรานะฮะ
โอ้ไอ้น้ำ โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
วัด
อะไรเนี่ย
นี่อะไรครับ
จะต้องใช้อันนี้แล้วเรามั้ง
อืม อืม
คุณกล้าลงเหรอ
เราคงต้องลงไปสำรวจเลยแล้วนะ ผมมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของโรงแรมนี้นะ ผมคงต้องลงไปนะครับ
คุณต้องลงไปก่อนอ่ะผมลูกค้า วี ไอ พี อ่ะ
ได้ครับ ตามผมมาแล้วกัน
โอ้ครับครับมันเริ่มน่ากลัวซะแล้ว มันลงช้าจังเลย จะไปเร็วกว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ทำไมเราตกมาที่นี่
นี่มันที่ไหน
นี่มันที่ไหนเนี่ย ผมยังไม่เคยมานะครับ ที่นี่บอกเลยครับ
ผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน มันที่ไหนเนี่ยต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
ครับ มืดมากจริงๆครับ ณ จุดๆนี้อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
โอ้
เฮ้ย อะไรกัน นี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันศพคนนี่วะ
เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว
ขาดเป็นครึ่งท่อน
โอ้โหเลือดใครทำได้วะ
ผมให้ผมเดานะครับ
น่าสงสารเขา
คือ คุณครับ
อะ อะ กลัว
ผมเคยได้ยินเรื่อง ที่เกี่ยวกับโรงแรมนี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าโรงแรมนี้เคยมีการฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งนะฮะ
อ่ะฮะแล้วไง
เขาเคยมาที่นี่แล้วฆ่าคนไปหลายศพคน
โอ้ย
แต่
แสดงว่าต้องเกิดเลย
ผมแบบไร้สาเหตุเนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นนะเจ้าของโรงแรมก็ รู้แล้วว่าวิญญาณเขายังอยู่ที่นี่แล้วเลยไม่ให้คน ลงไปที่ใต้ดินนั้น
ลงไปชั้นนั้น
เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเจออะไรแบบนี้นะฮะ ก็ในเมื่อเราเห็นศพนี้เราก็รู้เลยครับว่าเขาวิญญาณของเขายังอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราควรทำไง หนีสิครับ
เดี๋ยววิ่งเลยเว้ย
วิ่งเว้ยวิ่งเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย
นี่มันอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ทำไมผู้คนตายไปหมด
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน
เฮ้ย เกิดอะไรกันที่นี่เอ้ย
โห
ไปตรวจสอบกันตรวจสอบตรวจสอบ เอาตัวนี้ไหม
คนตาย
โอ้โหตากล้องตายหาด้วย
อืม กล้องร่วง
โอ้
สายไฟพังระยงระยาง
อืม
ให้ตายสิ
แล้ว ห้องนี้มีอะไรไหมอ่ะ
ไหนครับ
ห้องเนี้ย
ห้องนั้นเหรอครับ เออ
เฮ้ย
เออ เออ
อืมเอ้ย
โอ้โห แล้วเอ้ย เฮ้ย ไอ้ลูกตาดิ
เอ้ย
มันหมายถึงอะไรกัน